ค่ะ แล้ววันนี้ก็จะมาแนะนำนี่วิธีการถักฐานกระเป๋ากันนะคะ ที่มีหลายๆท่านบอกว่าเตยทำกระเป๋าแต่ฐานกระเป๋าทรงเหลี่ยม ฐานกระเป๋าทรงกลม อยากให้ทำทรงรีบ้าง เตยก็นี่นะคะ จัดให้ตามนี้นะคะ ก็วิธีการถักจะไม่ยากนะคะ นั้นเดี๋ยวเราก็จะไปถักตามกันนะคะ แล้วก็ปรับใช้ขนาดตามที่แต่ละท่านสะดวกหรือว่าตามแต่ละท่านต้องการถักกันอีกทีนึงนะคะ ค่ะ วันนี้ก็จะมาทำเป็นฐานกระเป๋าแบบวงรีกันนะคะ ที่หลายๆท่านถามกันเอาไว้นะคะ ก็วันนี้เตยจะใช้เชือกร่ม อันนี้เป็นสีชมพูกีบบัวนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ จะใช้เป็นนี่เข็มทิวลิปนะคะ ด้านเบอร์สามนะคะ ดังนั้นตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มถักกันเลย วิธีการถักอันนี้ค่ะ จะไม่ยากนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี่ที่เป็นแบบนี้นะคะทีนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้แบบในตัวของทรงกระเป๋าใช่ไหมคะ กว้างขึ้นเราก็อาจจะขยายในส่วนของโซ่ตรงนี้ค่ะ เพราะตรงนี้เราจะทำเป็นลักษณะแบบเดียวกันนะคะ ที่ให้มันบานโค้งตรงนี้มาเป็นแบบนี้นะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาถักกันเลยนะคะ ตอนนี้เตยจะทำทั้งหมดนะคะ โซ่อยู่ที่สามสิบโซ่ วิธีการถักก็เหมือนเดิมเลยแบบนี้นะคะ ถักโซ่ทั้งหมดสามสิบโซ่ก่อนนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมดโซ่อยู่ที่สามสิบโซ่แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะทำเป็นโซ่ที่สามสิบเอ็ดนะคะ โซ่หนึ่ง แล้วก็หักมุมขึ้นมาแบบนี้ตรงนี้ก็จะถัก x นะคะ หนึ่งหลัก แล้วหลังจากนั้นเราก็จะถักแบบนี้ค่ะ ถัก x แต่ละหลักไปของแต่ละโซ่ก่อนนะคะ ทั้งแถวเลยนะคะ ก็จะอยู่ที่ สามสิบห้า x เหมือนกันนะคะ อ้าว ขออภัยค่ะ สามสิบ x ตามที่เราเริ่มต้นของโซ่มานะคะค่ะ ตอนนี้เราก็ถักมาทั้งหมดอยู่ที่ จะอยู่ที่ ยี่สิบเก้า x ก่อนนะคะ เพราะว่าในหลักสุดท้ายตรงนี้ค่ะ ที่หลักที่ สามสิบ เราจะถักเป็น x ในช่องสุดท้ายตรงนี้ทั้งหมดอยู่ที่ สาม ครั้งนะคะ แล้วก็ถัก x ต่อไปเลยค่ะ ทั้งหมดอยู่ที่ ยี่สิบเก้า x เหมือนเดิมก่อนนะคะ วิธีการถัก x ก็จะแบบนี้นะคะ ค่ะ ตอนนี้เตยก็ถักมาทั้งหมดนี่ ยี่สิบเก้า x เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ถักตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้หลักที่ สามสิบ ก็จะถักตรงนี้ เป็น x เข้าไปในนี้สองครั้งนะคะ ก็จะรวมกันเป็นสาม แล้วหลังจากนั้นค่ะ ตรงที่เราขึ้นต้นโซ่ไว้อะค่ะ ดึงไปเลยนะคะ ตรงนี้แนะนำให้ดึงแน่นๆ เพื่อที่รอยต่อค่ะ มันจะได้ชิดๆกันนะคะ แบบนี้ หลังจากนั้นเราทำโซ่หนึ่ง แล้วก็ทำช่องนี้เลยค่ะ เป็น x สองครั้งที่เรียกเท่ากับ v นะคะ แบบนี้นะคะ จริงๆแล้วฐานกระเป๋าค่ะ แนะนำให้ถักแบบแน่นๆนะคะ เพื่อที่ว่าฐานกระเป๋ามันก็จะได้อยู่ทรงนะคะ เนี่ยค่ะ นั้นเดี๋ยวเราก็จะถักมาจนถึงข้างนี้กันก่อนอีกทีนึงนะคะ แล้วเราก็ถักมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ตรงที่เราถักเป็น x สามครั้งในช่องนี้แล้วใช่ไหมคะ หลังจากนั้นตรงนี้ค่ะ เราก็จะถักเป็น V นะคะ ทั้งหมดสามครั้งก็เท่ากับว่าเป็น เนี่ยค่ะ วี หนึ่ง แบบนี้ นี่ ก็คือ x สองครั้งในช่องเดียวกันเหมือนกันนะคะ เราจะทำทั้งหมดแบบนี้อยู่ที่สามชุดนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเท่ากับว่าเหมือนเป็น x ทั้งหมดหกครั้งนะคะ แต่จริงๆแล้วมันก็คือ v ทั้งหมดสามครั้งนะคะ ดังนั้น เราก็จะถักต่อไปเลยค่ะ เป็น x แล้วเดี๋ยววนมาถึงตรงนี้ก็จะทำในลักษณะแบบเดียวกันนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้ก็มาถึงตรงข้างนี้แล้วใช่ไหมคะ ที่ จะเป็นลักษณะเหมือนที่เราทำเป็น x ไว้สองหลักก่อนจบ ก่อนจบงานนะคะ ตรงนี้เราก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เป็น v ชุดที่หนึ่ง V ในชุดที่สอง พอเก็บชิ้นงานปุ๊บ มันก็จะกลายเป็น สามหลัก สามเซตเหมือนกันกับข้างนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แต่ที่แนะนำว่า ให้เก็บตรงนี้แน่นๆนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่เห็นรอยต่อของมันนะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ โซ่หนึ่ง ทีนี้เราถักตรงนี้เลยนะคะ เริ่มตั้งแต่ตรงนี้เหมือนเดิม หนึ่ง แล้วก็ถัก V ให้มันตรงกันนะคะ ก็หนึ่ง สอง สาม เราก็ถัก X แบบนี้กันไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะเป็นลักษณะแบบเดียวกันอีกทีนึง แล้วเดี๋ยวพอมาถึงข้างนี้เราก็จะทำเหมือนกันนะคะ ค่ะ แล้วตรงนี้เราก็ทำมาถึงอีกข้างนึงแล้วนะคะ ข้างนี้ลักษณะก็จะเหมือนกัน เพราะเราจะทำให้ V อะค่ะ ตรงกัน ตรงนี้ เนี่ยค่ะ เราก็จะถักเป็น วี หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง สลับกันนะคะ ค่ะ ตรงนี้เราก็จะทำมาเหมือนกันเลยนะคะ กับอีกข้างหนึ่ง โดยการที่ว่า เราก็ถักเป็น วี หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง นะคะ สลับกันแบบนี้ จริงๆแล้วอะค่ะ ตรงหัวมุมเราจะทำลักษณะแบบนี้เหมือนกันนะคะ ไปเรื่อยๆได้เลยนะคะ นี่ตรงช่วงเก็บเราก็เก็บให้มันแน่นๆ เพื่อที่ว่าตรงช่วงของรอยต่ออะค่ะ มันจะได้ เรียบร้อยที่สุดนะคะ และเราก็โซ่หนึ่งไปเหมือนเดิม แล้วก็เริ่มต้นตรงนี้เลยนะคะ ทุกครั้ง โดยการที่เริ่มต้นตรงนี้เป็น เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง แล้วก็ วี หนึ่ง ดังนั้นเท่ากับว่าแถวนี้ก็จะเป็นแถวของ เอ็กซ์ สอง วี หนึ่ง ทั้งแถวนะคะ ตอนนี้เราก็ถักมาจนถึงอีกข้างหนึ่ง ซึ่งอีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันเลยค่ะ ถักเป็น วี หนึ่ง แล้วก็ เอ็กซ์ สอง นะคะ แบบนี้ นั้นเดี๋ยวเตยก็จะถักแบบนี้กันไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้เตยก็ถักมาเป็นในลักษณะแบบเดียวกันนะคะ ที่ว่า เนี่ยค่ะ ก็จะเพิ่ม ที่เป็นของตัวหลัก x ตรงนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆ แล้วตัว v มันก็จะตรงกันลักษณะแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งที่เตยทำตรงนี้ค่ะ ที่ได้ออกมาเป็นขนาดนี้ ก็จะอยู่ที่ x เจ็ด แล้วก็ v หนึ่ง นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าวัดขนาด ก็ จะอยู่ที่ประมาณสักครู่นะคะ นี่ถ้าทำขนาดเท่านี้นะคะ ที่เริ่มต้นโซ่ สามสิบ เท่ากัน ก็จะออกมาเป็นฐานอยู่ประมาณ เก้า นิ้ว แล้วก็ กว้างก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่ นิ้ว หรือถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะกว้างกว่านี้ใช่ไหมคะ ก็สามารถขยายตรงนี้อาจจะเป็น เอ็กซ์ แปด นะคะ แล้วก็ วี หนึ่ง หรือว่า เอ็กซ์ เก้า แล้ว วี หนึ่ง ก็ได้เหมือนกัน ส่วนสังเกตดูเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่าตรงนี้ เราเพิ่มโซ่ มันก็เหมือนเราเพิ่มโซ่นี้ใช่ไหมคะ มันก็จะเหมือนกับเนี่ยค่ะ มันก็จะขนาดก็จะเป็นการปรับโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว ดังนั้นเราต้องการฐานกระเป๋ากว้างเท่าไหร่เราก็ค่อยปรับกันอีกทีนึงนะคะ ทีนี้ใบนี้ใบเล็กเนาะ ก็เตยก็จะถักออกมาลักษณะเหมือนกัน การเก็บก็จะเป็นแบบเดียวกันนะคะ ถ้ายังไงก็สามารถเอาไปปรับใช้โดยการที่ว่าทำขนาดนี้ แล้วก็ ไปเริ่มตั้งเป็นทรงขึ้นมากันอีกทีนึงนะคะ อาจจะถัก X วนรอบกันอีกทีนึง หรือจะถักเป็นตามลายของแต่ละลายที่แต่ละท่านต้องการอีกทีนึงก็ได้นะคะ อันนี้เตยก็จะมาแนะนำเป็นส่วนของฐานกระเป๋าไว้ให้ตามนี้ก่อนนะคะ